เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอันที่ยากที่สุดนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือต้อง เอ่อ superconduct นะ ก็คือใช้สายฟ้าทำลายน้ำแข็งและให้มอนตายนะทุกคนนะ แต่เราไม่สามารถ ใช้กับมอนน้ำแข็งได้ทุกคน เพราะว่ามอนน้ำแข็งเนี่ย เวลาระเบิดน้ำแข็งมัน immune ครับ เออ สายฟ้าตีน้ำแข็งมันไม่เข้านะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มอนอื่นครับ ที่เอ่อทำให้มันแข็งก่อน คือเอาทำให้น้ำมันเปียกก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็เอ่อ แช่แข็งนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เอาสายฟ้าตีอีกทีหนึ่งนะครับ เออ หลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาที่ดันนี้นะทุกคนนะ เป็นดันมอนน้ำนะครับ กังยุน Stone Forest นะครับ อืม อ่ะนี่นะครับ เราจะลองเข้าไปดูนะ ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้แบบนี้ครับน้ำแข็งสายฟ้านะดูครับ ว่า จะทำอันตรายมันได้ไหมนะทุกคนนะ นี่เป็น combo เดียวที่ผมยังไม่เคยทำแล้วก็ ไม่ได้เลยอ่ะ เออ ยังทำยังไม่ได้เลยครับ ที่นี่จะดีหน่อยครับมอนจะมันจะมาลุมตีไอเสานี้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราแค่รอครับ รอมันมารวมกันแบบนี้ครับ แล้วก็แช่แข็งครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยตีเข้าไปแบบนี้ครับ ไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่ได้ไม่ได้ เออไอตัวใหญ่มันอึดกว่าตัวเล็กครับ เพราะฉะนั้นต้องรอ ปุ้ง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 เข้ามารวมกันตีเออ
おとなしくしやがれ。
อ่ะตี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 อ่ะได้แล้วทุกคน เออได้ละ เออ ทุกคนดันนี้นะดันนี้ได้เรื่องครับ อืมรอให้มันมารวมกันครับ แช่แข็งแล้วก็ตีตีตีแบบเมื่อกี้นะทุกคนนะ
こいつはどうだ？
แบบนี้ครับ แล้วก็เนี่ยตีเข้าไปอย่างนี้เลยครับ เออ เนี่ยมันกระจายไปนิดนึงนะ ให้มันแบบชิดๆกันกว่านี้นะทุกคนนะ อ่ะโอเคครับ ได้มานะทุกคนนะ เยี่ยมไปเลยนะทุกคนนะ เราต้องทำต่ออีกครับ ให้ได้สูงสุดคือสิบรอบนะทุกคนนะ อืม เคล็ดลับก็คือผมก็ถอดดาบขยะออกแล้วทุกคนนะ แบบนี้ครับ เออ ให้มันแบบ เอ่อ ตีเบาๆนิดนึงครับ ไม่งั้นมันตายตั้งแต่ตอนคายะพ่นน้ำแข็งนะทุกคนนะ โอเค อืม อ่าได้แล้วทุกคน เออ จังหวะนี้ มั่วๆรัวๆไป เออ มั่วๆรัวๆไปทุกคน อืม อันนี้จังหวะแห่งความสำเร็จนะครับ ขึ้นอยู่กับการพูดของคายะเลยนะทุกคนนะ เออ นี่ครับ จังหวะแบบนี้ครับ เอาให้มันแบบ ปึ๊บ ไม่ได้นะทุกคนนะ ต้องใกล้กว่านี้ครับ ปึ๊บเข้าไป
おとなしくしやがれ。
อื้อหือห่างกันไปนิดนึงนะทุกคนนะ เอาได้เลยครับ ได้แล้วทุกคน เออ นึกว่าจะไม่ได้แล้วเห็นไหม เออ จังหวะแบบนี้ครับ พอละออกเลยครับ อืม คือถ้าขยับพูดดีนะทุกคนนะ ก็จะได้ครับ ก็จะใช้ดวงนิดนึงนะ มันต้องแบบรอจังหวะให้ไอตัวสลามมันกระโดดครับ บางทีมันก็เดินกระจายกระจายนะ ถ้ามันไม่รวมกันเราก็จะยากนิดนึงครับ เออ นี่ครับ ได้แล้วครับ มาอีกยี่สิบเพชรนะทุกคนนะ นี่ครับ แล้วได้กรอบด้วย ครบเลยทีนี้ เออ อ่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
任務は終わりっこないわ。
Name card ใหม่นะทุกคน name card Element Mastery นะทุกคนนะ เออ <laughs>